ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนนะครับตัดผมนะครับ KTO by Academy ครับเรามาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิคนะครับ มาดูงาน cut หรืองานตัดในแนวของรองทรง หรือเป็นกึ่งของรองทรงหญิงนะครับ ความหมายของอ๊อดก็คือการที่เราใช้เป็น clipper นะครับตกแต่งหรือลักษณะของทรงผมหญิงเนี่ยเราสามารถที่จะตัดในกึ่งแนวของผมหญิง หรือเป็นแนวของรองทรงได้ ครับพอยแรกนะครับ จุดแรกนะครับอ๊อดมีการนำพาใช้หวีบางกดให้แนบปลายกระดกนะครับ เพื่อสร้างกรอบลายชายแนวหรือลักษณะของด้านข้าง ให้เขาออกมาได้ smooth นะครับ หรือลักษณะของนวลเกิน ออกมาลักษณะของงานเด่นหรือกึ่งของความสวยงามนะครับ การทำงานในรูปแบบของงาน cut หรืองานตัดในแนวของนะครับทรงผมนะครับ หรือเป็นลักษณะกึ่งของรองทรงเนี่ยเราสามารถที่จะ apply ความหมายของอ๊อดอาจจะใช้เป็นนะครับ scissor cut นะครับหรือการใช้หวีรองนะครับกรรไกรหรือเป็นลักษณะของ undercut นะครับ ส่วนการที่เราใช้เป็น clipper หรือการทำงานในแนวกึ่งลักษณะของงาน cut หรืองานตัดเนี่ยเราสามารถที่จะ part หรือลักษณะของการทำงานได้เร็วกว่านะครับนะครับเรามาเรียนรู้ดีกว่านะครับ มาเอาเทคนิคนะครับเอาการทำงานจาก point ลายแนวจุดแรกที่เรา cut นะครับ หรือเราตัดในโซนของซีกด้านจร กรอบนะครับลายชายแนวในโซนลักษณะของหลังหู หรือกึ่งลักษณะของคลอเคลียร์อันนี้ขยับมาลักษณะของงานเชื่อมต่อ ความหมายของอ๊อดก็คือศีรษะ โครงสร้างนะครับ หรือลักษณะของด้านหลังหรือหลังหูเรามาเชื่อมต่อก่อนนะครับ เพื่อให้ลายแนวหรือลักษณะของงานที่เรา cut นะครับ หรือการตัดออกมาได้ smooth นะครับ จากขอบลายชายแนวหรือลักษณะของหลังหูหรือกึ่งของคลอเกียร์ที่เรา cut เราตัดเรา trim เราเล็มหรือเราเก็บลักษณะของสัดส่วนต่างๆ อาจจะเป็นลักษณะกึ่งของความเนียนหรือความคมหรือความชัด หรือลักษณะลายแนวหรือลักษณะของทรง เสร็จแล้วอ๊อดมาขยับในลักษณะของชายผมหรือตีนผม เพื่อให้ลายชายแนวหรือลักษณะของงาน cut หรืองานตัดออกมาได้ smooth นะครับ หรือลักษณะของงานกลมกลืน หรือกึ่งลักษณะของความสวยงามนะครับ จาก point ลายแนวที่เรา cut หรือการตัดการโค้งมนหรือตามโครงสร้างตามสีละลายแนว <coughs> ความหมายของอ๊อดก็คือศีรษะนะครับ โครงสร้างสีละลายแนว หรือเป็นลักษณะของงานโค้งตามโครงสร้าง หรือเป็นลักษณะของรูปมงกุฎรูป heart หรือลักษณะโหนกผมในโซนของซีกด้านหลัง อันนี้ก็คือความสร้างในลักษณะของความเด่นนะครับ จาก point นะครับที่เรากำหนดนะครับความสูงต่ำหรือความทุยนะครับเนาะครับนางแบบเขาต้องการมีความทุยอยู่ลักษณะกึ่งของกลางนะครับ ความหมายของอ๊อดก็คือขอให้มีศีรษะทุยนะครับ ส่วนนะครับความสูงก็ให้สูงพอประมาณ สุดท้ายจะเห็นนะครับศีรษะ โครงสร้างนะครับสีละหรือหัวเขาออกมาได้ทุยทุยจริง ๆ เลยนะครับ จากที่นะครับผมเข้ามา long hair ความหมายของออสก็คือยาวมานะครับนะเรามาตกแต่งหรือมาเก็บลักษณะกรอบของทรงนะครับ เสร็จแล้วออสขยับมาในโซนของปีกของซีกด้านซ้าย กรอบลายชายแนวหรือตัว pattern ที่เรา cut หรือตัดในโซนของซีกด้านขวาออสขยับมาในโซนของซีกด้านซ้ายนะครับ guideline เกณฑ์ก็คือจากจรที่เรา cut ที่เราตัดในลักษณะของงาน cut หรืองานตัดในกึ่งของเปิกหูนะครับนะสองก็เก็บลักษณะของด้านหลังหรือหลังหูหรือกึ่งของคลอเคลียร์สามก็คือตัวเชื่อมต่อนะครับจากจรที่เรา cut จากหลังหูนะครับที่เราตัดนะครับเราเชื่อมต่อให้เขาโค้งมนหรือการเก็บลักษณะกรอบของทรง4นะครับก็คือการไล่ในลักษณะของโหนกผม หรือลักษณะของความทุยที่ออส cut หรือการตัดในลักษณะของงานโค้งมน หรือรูปมงกุฎรูป heart หรือโหนกของโซนของซีกด้านหลัง การทำงานที่เรา part หรือเอาเทคนิคของงานทำงานออสใช้เป็นหลักการของงาน part หรือเอาแนวทางของ passion นะครับ ความหมายก็คือสวยนะครับหรูเก๋เท่นะครับ ในสไตล์ KTO by Academy เสร็จแล้วเรามา trim มาเล็มหรือมาเช็ค หรือมาเก็บลักษณะของสัดส่วนเชื่อมต่อนะครับ จุดหลักที่เราคัดตัดไปแล้วอาจจะมีลักษณะของเศษผมขอบลายชายแนว ยังไม่ smooth เพียงพอสิ่งที่ดีที่สุดก็คือใช้หวีบาง กดให้แนบนะครับปลายกระดกหรือใช้เป็น clipper การลึกแต่งขอบอันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลัก เสร็จแล้วเรามาโค้งมนตามโครงสร้าง ตามสีละหรือตามโหนกผมหรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของซีกด้านหลังออส cut หรือการตัดในแนวของตัว U หรือตัว V นะครับหรือเป็น arrow นะครับที่งาน cut หรืองานตัดในแนวของความโค้งมนในตามหลักหรือตามจินตนาการ ครับการเรียนรู้หรือการเอาแนวทางลักษณะของผมหญิง หรือกึ่งของผมชาย ความหมายของออสก็คือนะครับซาลอนก็คือเป็นแนวของผมหญิงที่เรา cut เราตัดมีเหลือเนื้อผมไว้ ไม่ให้ลักษณะของการขาวมาก ส่วน barber จะนะครับจะเน้นลักษณะของขาวนวลเกิน หรือเป็นกึ่งของงานไล่ fade นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางในลักษณะกึ่งของนะครับ passion นะครับ เสร็จแล้วออสมาฉีดในกึ่งของ water spray หรือฉีดน้ำเพื่อตกแต่งหรือลักษณะกรอบของทรง ครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านออสมีการ pan ไป 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว เพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาและก็เรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ จากงานแรกก็คืองานคัดงานตัด2นะครับก็คืองานเช็คงานเก็บทรง 3 ก็คืองานโบรันไดแล้วออสยัง pan นะครับไปทางช่อง Facebook Live Everyday แต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆ มีการ pan มีการแชร์ไปทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับ การทำงานในรูปแบบหรือการเรียนรู้ในแขนงกึ่งนะครับของเสริมสวยเราสามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้นะครับ ส่วนนะครับทาง YouTube หลายท่านเข้ามาแล้ว อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผม KTO by Academy อาจจะดู Bridal Makeup แต่งหน้าเกล้าผมนะครับ งานคัดงานตัดในแนวของผมหญิงผมชาย เกล้าผมหรือลักษณะของงานเรียนรู้ในกึ่งของเคมี อาจจะเป็นลักษณะของงาน change color งานสี อาจจะเป็นงาน permanent นะครับหรืองานดัด อาจจะเป็นลักษณะกึ่งของ straight หรือเป็นแนวของ rebonding ในลักษณะของการยืดผมตรง เพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้จากช่อง Facebook Live Everyday และออสยังมีทางช่องนะครับ Reel นะครับเพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านเข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube น้องใหม่นะครับมาแรงคือทางช่อง Reel ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้างในการนะครับ ท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาหรือพัฒนาหรือเอาหลักการของงานแขนงของสายเสริมสวยนะครับ มาแผ่หรือมาแบ่งปันหรือมาแชร์ ให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพเราหรือนะครับศึกษาหรือเรียนรู้ไปคู่ๆกันได้ สุดท้ายเรามาดูเทคนิคของงาน blow นะครับหรืองานไดร์หรืองานเป่าเซตในกึ่งของรองทรงหญิงนะครับ ครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสี่สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่อง Reel ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องและ FC ทุกท่านนะครับ ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผม KTO by Academy กันอยู่ เราจะพบกันนะครับ แล้วเราจะเจอกันนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับ อย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ KTO KTO by Academy หรืออาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube นะครับ สุดท้ายเรามาดูเทคนิคของงาน blow งานไดร์ งานเป่าเซตหรืองานจัดทรง หรืองานลักษณะของงานเก็บทรงในรูปลักษณ์ของงานนะครับรองทรงหญิงนะครับฟรีสไตล์ครับวันนี้ผมนะครับตลอดจนสี่สายทาง ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องและ FC ทุกท่านนะครับ ที่ท่านยังรักนะครับและยังติดตามนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผม KTO by Academy กันอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่อง Reel ท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาหรือพัฒนานะครับ หรือเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่าย จบงานออสมากิฟยูนะครับ ความหมายก็คือการใช้เป็นเลเซอร์กันนะครับขนคิ้วนะครับ อาจจะเป็นคิ้วซ้ายคิ้วขวานะครับ ขอบปลายชายแนว หรือลักษณะของขนอ่อนที่ใบหน้า ตลอดถึงจอนะครับ มุมฉากองศาลายแนว หรือลักษณะของตีนผม ทุกรูปแบบในแขนงนะครับ เสริมสวยอันนี้ก็คือหลักของวิชานะครับ สุดท้ายจะเห็นนะครับ color cream หรือลักษณะของสีผมในลักษณะของนะครับเขาเรียกว่าอะไร cigar blonde นะครับออกมาได้สวยนะครับ ทรงก็คือเป็นลักษณะกึ่งของนะครับ เป็น <coughs> รองทรงหญิงฟรีสไตล์ แล้วเราจะพบกันนะครับ เจอกันนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะ